พญาน้อยชมตลาด ช่วงพญาท้าคำถาม
เช่นเคยครับผมเห็นเราสองคนที่ไหนก็แจกของรางวัลที่นั่นครับในช่วงพยาท้าคำถามครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ออฟค่ะ
ขายอะไรอยู่ครับผม
กาแฟสดค่ะ
กาแฟสด
ขายกาแฟสดมีเวลาดูช่อง พี พี ที วี บ่อยไหมครับ
มีค่ะ
ปกติชอบดูรายการประเภทไหนครับ
อืม
บันเทิงค่ะ
ว้าว
ดีเลยครับนะฮะใน
ตรงคำถามเราเลยสิ
ครับผมในช่วงพยาท้าคำถามครับถ้าตอบคำถามถูกครับรับไปเลยครับเสื้อยืดสวยๆจากพญาน้อยชมตลาดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ครับและก็ยังมีรองเท้าโมโนโบเจโร่ด้วยครับผมนะฮะนี่ใส่สนุกทุกสถานการณ์
ครับผมนะฮะ
นะฮะที่เราจะมอบให้ด้วย
ครับ
คำถามของเรานะฮะง่ายมากๆนะครับพร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
คำถามของเรามีว่านะครับนิกิต้าสวยสังหารนะครับเป็นซีรีส์นะฮะ
ครับ
ออกอากาศทุกวันอะไรครับระหว่างพฤหัสศุกร์หรือ
วันพระและนักขัตฤกษ์ครับ
นะฮะถ้าพร้อมแล้วครับนิกิต้าสวยสังหารออกอากาศทุกวันอะไรครับผม
พฤหัสศุกร์ค่ะ
พฤหัสศุกร์บะแล้วไม่น่าเชื่อเป็นคำตอบที่
พระหัสศุกร์ ถูกต้องครับ
รับไปเลยครับเสื้อยืดสวยๆจาก พี พี ที วี เอช ดี ครับนี่
พร้อมด้วยรองเท้า
รองเท้าโมโนโบเจโร่ครับผมนะ
ครับ
นี่แหละครับใส่สนุกทุกสถานการณ์
ครับสวยเลย
สวยเขาเรียกสวยสั่งได้
นี่
นี่ครับผมรับไปเลยครับ
ครับนะฮะเออ
นะฮะคุณผู้ชมครับอยู่กับบ้านอยู่ตลาดอยู่ร้านท่านครับเดี๋ยวเราจะบุกไปหาท่านถึงที่ร้านถึงที่ตลาดนะครับผม
แน่
มองหาเก้าอี้เคยนั่งเจอแต่กะละมังวางบนพื้นตลาด